How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you.
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำโรตีกันนะคะ โรตีที่ไม่ต้องง้ออาบังนะคะ ซื้อแบบแป้งสำเร็จรูปมาทำนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนนะคะว่าวิธีทำยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ แป้งสำเร็จรูปที่เราซื้อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดกับเนยนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ นี่นะคะใส่เนยลงไป อันนี้นี่นะคะแป้งสำเร็จรูปนะคะ ห่อหนึ่งจะมีห้าซอง เดี๋ยวเราก็แกะนะคะ มันเป็นพลาสติกพลาสติกที่เราห่อไว้นะคะ นี่นะคะ ทาเนยไปให้ทั่วนะคะ อยู่ต่างประเทศนะคะ อยากกินอะไรต้องทำเองนะคะ ดัดแปลงหามาทำ เหลืองแล้วนะคะ ทอดเนี่ยก็กำลังพอดีไม่เอาไม่เอาเกรียมนะคะ นะคะสุกแล้วเราก็ทอดแผ่นต่อไปนะคะ เห็นไหมคะ เหลืองไหมคะ เห็นไหมคะ คะแป้งนุ่มมากเลยนะคะ ดูสิคะ แล้วเราก็มาหั่นนะคะ เอามาตัด เป็นชิ้นๆจะได้ทานง่ายๆนะคะ ของเกาหลีก็มีนมข้นนะคะ ไปหาซื้อได้นะคะ ไม่ต้องไปของไทยก็ได้นะคะ ไม่ต้องแพง นี่นะคะ เราก็ราดนมข้นไปเลยค่ะ ชอบมากใส่มากนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย โรยไปอีกนิดนึงนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะโรตีของเรานะคะไม่ต้องง้ออาบังเลยนะคะไปลองทำทานกันนะคะ เดี๋ยวจะทำผัดซีอิ๊วต่อ อาหารที่เราสั่ง ไปนะคะ นี่นะคะ ปลาแซลมอน นี่นะคะ แล้วก็จะมี ชิ้นนี้ให้อีกนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ อาหารวันนี้นะคะเยอะไปไหมคะเนี่ย <laughs> หิวมากเลยค่ะ โรตี ผัดซีอิ๊วนะคะ เหมือนลูกสาวนะคะ อยากจะกินด้วย <laughs> อยากจะกินด้วยชอบกินมากนะคะโรตี ดูนะคะ ผัดซีอิ๊วด้วย
การถ้ากระทำลงไปในขณะนั้นนะครับทันทีทันใดนั้น เป็นเหตุให้ศาลลดโทษได้ นะครับก็คือศาลมีสิทธิ์ที่จะลงโทษน้อยกว่ากฎหมายกำหนดไว้เพียงใดก็ได้
เดี๋ยวจะให้ลูกสาวลอง ทานดูนะคะ หอมมาก
Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all.